ของโครงการแล้วก็เราก็รับชื่อโครงการณวันนี้ที่จะ ได้รับการถ่ายทอดจากท่านวิทยากรนะคะ ให้กับคณะครูทุกคนนะ
ไทยเนาะสอนลำไทยเรื่อง นามในวรรณคดี โอเค อ่ะเรียบร้อยนะด้วย ตัวเองเพราะถ้าเกิดคุณรู้เด็กมาด้วยตัวเองคุณครูจะรู้เลยว่าใครรู้เรื่องใครไม่รู้เรื่อง ความคงทนที่อยู่ในหัวเด็ก
ไม่
ไม่จำเป็นถูกไหมฮะคุณครูอยากรู้ว่าเด็กเนี่ยรู้เรื่องมาตราแม่กงไหม ครูทำไงฮะ ให้เด็กยกตัวอย่างของที่อยู่โอเค
อันนี้ก็คือมาถึงวัตถุดิบแล้วก็
มาโชว์ให้นักเรียนดูนะคะแล้วก็ถามกับ
รู้จักส้มตำไหมนะคะแล้วก็มีใครรู้วิธี
ให้นักเรียนได้มองเห็นภาพ ว่านักเรียนสื่อแล้วก็เกมที่นำมาสอนค่ะ
สื่อกับเกมครับ
ข้อแรกนะคะคือข้อมือที่ใช้ในการช่วยสอน
เราจะใช้เรื่องอะไรนะคะในการมาพัฒนาตัวคุณครูนะคะเพื่อนำไปสู่ผู้เรียน ทุกคนประทับใจแล้วก็ทุกคนก็ไม่ได้เครียดอะไรใช่ไหมคะวันนี้